เอลวัมปิโรเดโมกา ผีแวมไพร์แห่งโมกา ในป่าลึกของปัวโตริโก เมื่อดวงจันทร์ขึ้นสูงสุดในคืนเดือนมืด ตำนานบางเรื่องก็เริ่มตื่นขึ้นจากหลุมลึกแห่งความลืม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เมืองโมกาในชนบทของปัวโตริโก กลายเป็นศูนย์กลางของความหวาดผวา เมื่อสัตว์เลี้ยงทั่วเมืองถูกสังหารอย่างประหลาด เลือดของพวกมันถูกดูดจนแห้ง ราวกับถูกดื่มโดยสิ่งมีชีวิตจากอีกโลก สิบเก้า มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ที่ฟาร์มในย่านลาเดกา ชาวนาออกมาตรวจดูคอกแพะในยามเช้า เขาพบว่าถูกตัวตายเรียงราย ไม่มีเลือดแม้แต่หยดเดียวในร่าง ไม่มีรอยต่อสู้ ไม่มีร่องรอยของผู้บุกรุก ทุกอย่างเงียบงันเกินจริง ราวกับเวลาหยุดเคลื่อนในชั่วขณะหนึ่ง วันถัดมา วัวของเพื่อนบ้านก็พบจุดจบเดียวกัน เสียงร้องไห้ของเจ้าของดังสะท้อนไปทั่วหุบเขา จากข่าวท้องถิ่นกลายเป็นข่าวทั่วประเทศ ชาวบ้านเริ่มเรียกสิ่งนี้ว่า เอลวัมปิโรเดโมกา ปีศาจดูดเลือดที่มาจากเงามืด รายงานหลั่งไหลเข้ามาแทบทุกวัน สัตว์เลี้ยงทั้งแมว หมา แพะ วัว ถูกฆ่าอย่างเลือดเย็น บางคนเริ่มแขวนกระเทียมหน้าประตู บ้างก็วางเกลือรอบบ้าน บางบ้านถึงขั้นเอาไม้กางเขนฝังในดิน เพื่อป้องกันสิ่งที่มองไม่เห็น เด็กหญิงวัยแปดขวบเล่าว่า หนูเห็นเงาเหมือนคนบินได้ มันลอยอยู่ตรงต้นมะม่วง มันไม่มีเสียง มันไม่มีตา มันแค่จ้องมา ชายแก่เจ้าของฟาร์มเล่าว่า มันเหมือนสัตว์ แต่ก็ไม่ใช่ มันลอยได้ เหม็นกลิ่นเหมือนเนื้อเน่า แล้ววัวของฉันก็ตายตอนรุ่งเช้า มีแม้กระทั่งผู้หญิงคนหนึ่งอ้างว่าได้ยินเสียงกระซิบกลางดึก เป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ แล้วเสียงหมาก็เงียบไปตลอดกาล ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบ แต่พวกเขาไม่พบหลักฐานใด ๆ ที่อธิบายเหตุการณ์ได้ นอกจากคำบอกเล่าและซากศพของสัตว์เท่านั้น รัฐบาลออกแถลงการณ์ว่าอาจเป็นหมาป่าหรือสัตว์ป่า แต่ประชาชนไม่เชื่อ เพราะไม่มีรอยกัด รอยเท้า หรือเสียงเหยียบย่ำใด ๆ เลย มีข่าวลือว่าเจ้าหน้าที่พบรอยเท้าขนาดใหญ่มาก คล้ายมนุษย์ แต่ยาวกว่าเท่าครึ่ง ถูกปกปิดไว้ไม่ให้สื่อรับรู้ สัปดาห์ต่อมา สัตว์เลี้ยงยังคงตายต่อเนื่อง เหมือนกับว่าบางสิ่งกำลังเลือกเหยื่ออย่างตั้งใจ ชาวบ้านบางคนเริ่มนอนกลางวัน และตื่นเฝ้ายามในเวลากลางคืน จุดเทียนสวดมนต์ทำพิธีตามความเชื่อเก่าแก่ของชาวตาอิโนเพื่อปกป้องครอบครัว คืนหนึ่ง แสงสีแดงฉายวาบจากป่าหลังหมู่บ้าน ตามด้วยเสียงกรีดร้องของแพะ แล้วความเงียบก็เข้าครอบงำทุกอย่างอีกครั้ง จู่ๆ ทุกอย่างก็จบลงราวกับฝันร้ายสิ้นสุด ไม่มีสัตว์ตาย ไม่มีร่องรอย ไม่มีเสียงของปีกอีกเลย ผู้เฒ่าบางคนเชื่อว่า มันถูกปิดสมึกโดยบทสวดหรือพิธีบางอย่าง แต่ไม่มีใครรู้แน่ชัด คนในเมืองไม่กล้าเอ่ยชื่อมันในที่แจ้ง เพราะกลัวว่าการเรียกชื่อมัน จะปลุกให้มันกลับมาอีกครั้ง เอลวัมปิโรเดโมกา กลายเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อ วิญญาณและความหวาดกลัวของผู้คนในปัวโตริโก นักประวัติศาสตร์บางคน พยายามโยงเรื่องนี้เข้ากับตำนานปีศาจดูดเลือดในอเมริกากลาง เช่น ทุนดา หรือชุปราคาบา แต่ไม่มีคำอธิบายใดสมบูรณ์ ในค่ำคืนที่มืดมิด หากคุณอยู่ในเมืองโมกา แล้วได้ยินเสียงปีกบางสิ่งกระพือบนหลังคาบ้านของคุณ จงอย่าเปิดหน้าต่าง และอย่าทำเสียงใด ๆ เลย